เลข 456 สุภาพบุรุษจุฑาเทพ หากใช้ในเบอร์มือถือส่งผลอะไรบ้างกับผู้ที่ใช้ รายการเทปนี้ดร.ไก่มีคำตอบมาฝากค่ะ
เปลี่ยนเบอร์มือถือ เปลี่ยนความคิดคุณดู แล้วชีวิตจะรู้ดังดวงดาวที่พร่างพราวเราพร้อมเสมอ ที่จะช่วยคุณเปลี่ยนแปลงเรื่องราว มาปรึกษาเราที่SIM789ได้เลย
สวัสดีค่ะ พบกับดร.ไก่มัทนาปวีณ์สารคุณมนตรีในรายการเปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนชีวิตช่วงถามมาดร.ไก่ตอบให้ สำหรับท่านที่ฝากข้อความมาทาง inbox แฟนเพจ sim789.com ต้องการให้คุณไก่นำเบอร์มือถือมาวิเคราะห์ในรายการ วันนี้ผู้โชคดีที่ได้รับคัดเลือกมาคือคุณจตุพัฒน์เพศหญิงอายุ 36 ปี ปัจจุบันเป็นพนักงานขายโทรศัพท์มือถือ เบอร์มือถือที่ใช้คือหมายเลข 0xx 563 2975 คำถามที่ต้องการทราบคือเพิ่งใช้เบอร์นี้มาได้ประมาณ 5 เดือน อยากทราบว่าเบอร์จะส่งผลดีกับหน้าที่การงานและการเงินไหม คุณไก่ขอตอบแบบนี้ค่ะ ถ้าพูดถึงหน้าที่การงานต้องระวังให้ดีในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกับผู้ที่สูงวัยกว่า ในเรื่องผลงานแม้ว่าคุณจะทำงานดีแค่ไหน แต่ถ้าอยากที่จะมีผลงานเข้าตาผู้ใหญ่ ให้ระวังในเรื่องของคำพูดไว้ให้มากๆเลยนะคะ เรื่องตำแหน่งงานก็จะโตช้ากว่าคนอื่นๆ ในเรื่องการเงินก็ค่อนข้างติดขัด ท่านที่ใช้เบอร์ลักษณะนี้มักจะเป็นคนมั่นใจในตัวเองสูง เอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ ค่อนข้างที่จะลำบากที่จะทำงานร่วมกับผู้อื่นค่ะสำหรับความรู้เพิ่มเติมที่คุณไก่นำมาฝากกันในวันนี้เป็นเรื่องการใช้เลข 456 สุภาพบุรุษจุฑาเทพ หลายท่านอยากทราบว่าทำไมเลข 456 ถึงได้ชื่อว่าเลขสุภาพบุรุษจุฑาเทพ คุณไก่ขออธิบายแบบนี้นะคะ เลข 4 แทนการรู้จักเจรจา ความฉลาดหลักแหลม เลข 5 แทนความมีเมตตา สติปัญญาเป็นเลิศ จิตใจดีงาม เลข 6 แทนความรัก แทนความสุข แทนเสน่ห์และการมีทรัพย์สิน เมื่อ 4 5 6 มารวมตัวกันจึงส่งผลให้ผู้ใช้เลขนี้ เป็นคนที่มีความเพียบพร้อม ชีวิตประสบความสำเร็จได้เร็ว มีโชคในเรื่องของผู้ใหญ่อุปถัมภ์ ท่านใดใช้จะประสบความสำเร็จทั้งเรื่องการงาน การเงิน ความรัก เลขสุภาพบุรุษจุฑาเทพ 456 มีความใกล้เคียงกับเลขมังกร 789 มากที่สุดค่ะ ต่างกันตรงที่ว่าเลขมังกรจะมีความดุดัน แต่เลขสุภาพบุรุษจุฑาเทพ จะมีความสุภาพอ่อนโยน เป็นที่รัก เสน่ห์แรง แล้วก็มีสติปัญญาเป็นเลิศ ส่งผลดีทั้งเรื่องงานแล้วก็ความรัก มีทรัพย์สินมาก ไม่ต่างจากเลข 789 เท่าไหร่เลยค่ะและถ้าถามว่าระหว่างเลขมังกรกับเลขสุภาพบุรุษจุฑาเทพเลือกใช้เลขไหนดี คุณไก่ขอตอบว่าต้องพิจารณาจากหน้าที่การงานที่ทำและความรับผิดชอบที่มีค่ะ บางสายงานบางตำแหน่งหน้าที่ เหมาะกับเลขมังกรมากกว่า บางตำแหน่งหน้าที่ก็เหมาะกับเลขสุภาพบุรุษจุฑาเทพมากกว่า ซึ่งท่านใดที่ต้องการใช้เลขกลุ่มนี้สามารถปรึกษาคุณไก่ได้นะคะ เพื่อให้ช่วยร้อยเรียงเบอร์ให้เหมาะสม เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะสำหรับท่านที่ต้องการศึกษาความรู้เรื่องศาสตร์ตัวเลขเบอร์มือถือและศาสตร์การร้อยเรียงเบอร์มือถือให้ลึกซึ้งมากขึ้น สามารถหาอ่านได้จากหนังสือที่คุณไก่เขียนทุกเล่มที่ขึ้นโชว์อยู่ตอนนี้ค่ะ หนังสือทุกเล่มติดอันดับ bestseller และมีวางจำหน่ายที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ หรือสามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ได้ที่ inbox fanpage sim789.com ได้เลยค่ะ รายได้จากการจำหน่ายหนังสือทุกเล่มโดยไม่หักค่าใช้จ่าย คุณไก่นำไปทำบุญเพื่อบำรุงพุทธศาสนา และนำไปมอบให้องค์กรมูลนิธิต่างๆนะคะ ขออนุโมทนาบุญสำหรับทุกท่านที่อุดหนุนหนังสือทุกเล่มด้วยค่ะสำหรับท่านที่ต้องการให้คุณไก่นำเบอร์มือถือมาวิเคราะห์ในรายการแบบนี้ทำตามกติกาตามนี้ได้เลยค่ะ ข้อที่ 1 กดไลค์แฟนเพจ sim789.com ข้อที่ 2 แจ้งข้อมูลให้ครบทุกข้อทาง inbox แฟนเพจ sim789.com เท่านั้นนะคะ ชื่อ เพศ อายุ อาชีพ เบอร์มือถือที่ใช้ ระบุด้วยนะคะว่าใช้มานานเท่าไหร่ และสุดท้ายคำถามที่ต้องการรู้และต้องการให้ดร.ไก่ตอบให้ค่ะสำหรับวันนี้คุณไก่ขอลาไปด้วยคำพูดที่ว่าอย่าเก็บเอาทุกการกระทำและคำพูดของผู้อื่นมาคิด เพราะจะทำให้ความสุขในการใช้ชีวิตลดลงค่ะ สวัสดีค่ะ
เปลี่ยนเบอร์มือถือ เปลี่ยนความคิดคุณดู แล้วชีวิตจะรู้ดังดวงดาวที่พร่างพราวเราพร้อมเสมอที่จะช่วยคุณเปลี่ยนแปลงเรื่องราว มาปรึกษาเราที่SIM789ได้เลย